โรงเรียนบ้านหนองม่วง ตั้งอยู่ที่ หมู่ 10 ตำบลลำคลอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีบุคลากรจำนวน 7 ท่าน ได้แก่ นายผาสุก ปัตตลา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองม่วง นางบรรจง นาใจทน ตำแหน่งครูชำนาญการ นางพรทิพย์ ภูแสงสี ตำแหน่งครู นางสาวพิชามน นาถมทอง ตำแหน่งครู นางสาวกิติยา ธรรมโชติกุล ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางกมลทพัฒน์ สระปทุม ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ นายสรายุทธ น้อยเสนา ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน โรงเรียนแห่งความสุข กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมเข้าวัดฟังเทศน์ กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน โรงเรียนแห่งความปลอดภัย ความปลอดภัยในสถานศึกษา เน้นมาตรการ 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม กิจกรรมตัดหญ้า สนามโรงเรียน บริเวณโรงเรียน กิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ เก็บขยะ บริเวณภายในวัด และบริเวณโรงเรียน ดูแลความปลอดภัยของโรงเรียน โดยการพ่นยุง เพื่อไม่ให้เกิดการเพาะเชื้อของยุงลาย โดยโรงเรียนบ้านหนองม่วงได้ตระหนักถึงโรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนแห่งความปลอดภัย ถ้าโรงเรียนมีความสุขและความปลอดภัย จะทำให้บุคลากรและนักเรียนของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ